กราบนอบน้อมแด่องค์บรมบิดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบนอบน้อมแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นที่พึ่ง กราบนอบน้อมพระพุทธเจ้าน้อย กราบนอบน้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ดูแลสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ กราบนมัสการพระพุทธเจ้าทุกๆรูป สวัสดีแม่ชีและญาติธรรมทั้งหลาย วันนี้แม่ชีแสงทิพย์นะคะ จะมาบรรยายธรรม บรรยายธรรม ให้ทุกท่านทุกคนได้ฟัง วันนี้ก็เป็นวันงานของแม่ชีมนฤดี ปาเส ก็แม่ชีก็ไม่เคยออกงานแบบนี้มาเนาะ จับไมค์ก็ไม่ชิน เพิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ครูบาอาจารย์ที่ให้ลูกศิษย์ได้มาบรรยายในคราวครั้งนี้ ก็แม่ชีก็จะมาเล่าเรื่องนิดหนึ่ง ตอนที่แม่ชีได้เข้ามาศึกษามหาวิทยาลัยธรรมิกราช แม่ชีก็มีความทุกข์เหมือนกัน ไม่อันไม่รู้ การศึกษาก็มีน้อย เมื่อได้เข้ามาหาครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อพระอาจารย์มณิและหลวงแม่กฤษพร ก็แม่ชีก็ได้เข้ามาศึกษากับท่าน เมื่อได้เข้ามาแล้วแม่ชีก็ท่านก็เคยชี้แนะชี้นำให้ได้มาเรียนรู้ในธรรมกึ่งพุทธกาล ก็ท่านก็มีพระพุทธเจ้าน้อยที่มาอยู่ที่กายสตรีของหลวงแม่กฤษพร ได้เป็นดวงจิตสมุติขึ้นมาขึ้นมาเพื่อมาชี้ทางบอกทางให้เราทุกคนเข้าสู่ความพ้นทุกข์ ทีนี้พระพุทธเจ้าน้อยก็ได้มีได้ขึ้นเข้าเฝ้าน้อมธรรมกึ่งพุทธกาล ได้ให้เราได้เรียนรู้ศึกษาธรรมกึ่งพุทธกาล แม่ชีก็ได้มาอยู่กับท่าน ได้อยู่ได้มาศึกษาธรรมกึ่งพุทธกาล ทีนี้แม่ชีก็ได้เข้าใจ เพราะว่าแม่ชีไม่รู้อะไร เพราะหนังสือก็ไม่ค่อยจะได้เรียนรู้ เป็นคนยากจน เป็นคนความรู้ไม่มีพื้นฐาน ไม่มีพื้นฐานการปฏิบัติศึกษา ทีนี้แม่ชีได้เข้ามา แม่ชีก็มาถึงขั้นนี้ เพื่อก็มา มาได้ศึกษาในระยะหนึ่งก็มาเห็นแม่มนฤดีที่ไปที่พระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ ท่านก็มีเมตตาคอยชี้คอยบอก แล้วก็คอยถามท่านว่าเออ อันให้ตั้งใจ ถึงเราไม่มีความรู้ ถึงเราไม่มี การศึกษาก็ให้เรานี่ตั้งใจศึกษาปฏิบัติไป แม่ชีก็ภูมิใจที่ อันแม่ชีก็แม่ชีมนต์ฤดีปาเสก็เป็นตัวอย่างให้ ศิษย์น้องทุกๆคนก็มีความภูมิใจมากมาในวันงานไหลขาวครั้งนี้ แม่ชีก็ อันอยากจะกล่าวให้พี่ๆน้องๆทุกคน การที่เรา ไม่รู้ตัวรู้ตน ก็ เราก็นำกายของเรา ไป ไม่รู้ว่าเรานี้ จะ มี พาตนไปในเส้นทางแบบไหน เมื่อไม่เราไม่รู้จิตกับกายผูกเข้ากับกัน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ล่ำไป ทีนี้เราศึกษาธรรมถึงพุทธกาลมา แล้ว มีพระพุทธเจ้าน้อย ได้มีคาถาพุทธจิตะ เพื่อให้เราชำระล้าง จิต ภายในของเรา ให้จิตเรานั้นรู้ตื่นเบิกบาน เข้าใจในเส้นทาง ของเรา เพื่อ จะดำเนินเข้าสู่ความมรรคผลพระนิพพาน ทีนี้แม่ชีก็ได้ศึกษา มาจนถึงขั้นนี้แม่ชีก็มี แม่ชีก็ มีศึกษาว่าโอ้เนาะ มีธรรมะถึงพุทธกาลแม่ชีก็รักษาศีลหลวงพ่อพระอาจารย์ก็ให้ ให้เรารักษาศีล อยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญา เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆจนจิตเราเรานั้น จิตเรานั้นจนว่า เราแม่ชีก็รู้ว่าโอ้กายนี้มันไม่เที่ยงแท้เกิดขึ้นก็ดับไปเป็นธรรมดา เมื่อจิตของเราเกิด เมื่อจิตเรานั้นฝึกฝน ที่จิตตั้งมั่นแล้วเพราะเรารู้ว่าจิตเรา กายของเรานี้ไม่ใช่เรา จิตเราก็คือดวงจิต จิตไม่มีตาย จิตเป็นพุทธะ เมื่อ จิตเรา เรารู้แบบนี้เราฝึกฝนไปเรื่อยๆ จิตเราจึงรู้ตื่น เรารู้ตื่นแล้ว เราก็มาพิจารณากายของเรา ว่ากายเหล่านี้ คือธาตุสี่น้ำลมไฟ กายของเรานี้คืออาการสามสิบสอง กายของเรานี้ไม่เที่ยงแท้เกิดขึ้นจึงดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเรารู้เส้นนี้แล้ว แม่ชีก็การเจ็บป่วยในร่างกายก็มีมาก เกิดขึ้นในในคราวครั้งนี้ ก็แม่ชีก็เลยมาพิจารณาว่ากายของเรานี้มันเป็นเพียงแค่ร่างกาย เราก็เจ็บป่วยก็ เป็นธรรมดา แล้วก็กรรมเราเคยทำมาตั้งแต่อดีตแต่ชาติก็ไม่รู้เราก็หลับไป เราก็ไม่ได้ทุกข์อะไร เพราะเรารู้เส้นทาง แล้ว เพราะว่ามีธรรมกึ่งพุทธกาล มีหลักสูตรค้นหาตัวตัวตน ให้เราได้ศึกษา ที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คอยชี้ คอยแนะ คอยนำให้เราเข้าสู่เส้นทาง เราอ่ะมีโอกาสดีแค่ไหนที่เราอ่ะ ที่จะได้เข้ามา ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมิกราช เราจึง โชคดีแล้ว เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วก็ค่อยเดินตามฝึกฝนไปเรื่อยๆ เมื่อวันหนึ่งเราจะเข้าใจว่า <coughs> กายของเรานี้ มันเป็นเพียงแค่ร่างกาย กายก็คือรูป รูปร่างร่างกาย คือรูปเวทนาวิญญาณสังขาร เมื่อเรารู้เส้นนี้แล้ว เมื่อแม่ชีก็พิจารณาเส้นนี้บ่อยๆ แม่ชีก็จึงมา แยกจิตออกจากกาย แยกกายออกจากจิต